ในภาพนี้นะครับ ท่านจะเห็นเก้าอี้ มันไปอยู่ข้างบนนะฮะ บนโต๊ะอาหารนะครับ แล้วผมมาประกาศกู้ชาติในยุคที่สภาพเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็คืออยู่ในยุคโควิดเนี่ยนะครับ การกู้ชาติในช่วงเกิดโรคระบาด ก็เป็นเรื่องที่ทำได้ยากนะ แต่งานของผมมันไม่ใช่เป็นงานกู้ชาติแบบต้องมารวมกลุ่มกันประท้วงหรือขับไล่รัฐบาลหรือใคร ไม่ใช่นะครับ งานผมไม่ใช่งานม็อบ งานของผมเป็นงานปฏิวัติเปลี่ยนยุคสมัย ทีนี้การปฏิวัติเปลี่ยนยุคสมัยเนี่ย งานผมใช้การปลุกปัญญานะครับ ปลุกไปที่หมู่บ้านนะ หมู่บ้าน หรือปลุกภายในครอบครัวก็ได้นะครับ งานผมจะไม่เชิญชวนก่อม็อบ ประท้วง ขับไล่ ต่อสู้ ใช้อาวุธต่อสู้กับผู้ปกครองที่ปกครองอยู่ ไม่ใช่นะ ผมไม่ใช่แบบนี้ ไม่ใช่การปฏิวัติแบบนี้นะครับ การกระทำแบบม็อบที่ทำกันอยู่เนี่ย ทำกันมานาน ทำกันมาเยอะ เชิญชวนคนมาต่อสู้กับรัฐเยอะแยะ แต่มันไม่ใช่คำตอบ ไม่ใช่วิถีทาง เพราะว่าม็อบมันไม่สามารถจะเปลี่ยนรัฐบาลได้นะครับ แล้วแนวทางของม็อบมันก็ไม่ใช่แนวทางแบบที่ผมจะพาไปนะครับ แนวทางของผมที่นี่มันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนยุคสมัย เปลี่ยนระบบระบอบการปกครองนะ แล้วก็ไม่ต้องไปต่อสู้ทำลายอะไรกัน สิ่งที่จะทำลายของผมนั้น มีทำลายอยู่อย่างเดียว เป็นอาวุธหนักเลย เป็นระเบิดเลยนะครับ ก็คืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ซึ่งจริงๆ มันไม่ใช่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ไปดูใกล้ๆ ก็คืออนุสาวรีย์รัฐธรรมนูญนั่นเอง แล้วมันก็ตายมา 20 ฉบับ มันสมควรเรียกอนุสาวรีย์รัฐธรรมนูญ ชื่อที่เขาตั้งอะชื่อผิด ตั้งว่าชื่ออนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แต่จริงๆ เป็นอนุสาวรีย์รัฐธรรมนูญ แล้วจริงๆ รัฐธรรมนูญมันก็ตายมา 20 ฉบับ ฉบับปัจจุบันก็ต้องตายนะครับ อย่างแน่นอน อย่างแน่นอน <laughs> แล้วเมื่อประชาธิปไตย ถ้าเป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยจริง ก็สมควรถูกระเบิดทิ้งเหมือนกัน เพราะว่าประเทศไทยไม่เคยมีประชาธิปไตยเกิดขึ้นไง ก็เพราะไปสร้างอนุสาวรีย์ มันเลยไม่เกิดสักทีเพราะมันตายก่อนเกิด เลยไม่ได้เกิดนะ มันก็กลายเป็นตลกร้าย นี่คือความย้อนแย้ง ที่ประเทศเผด็จการจะมีเรื่องแบบนี้ย้อนแย้งอย่างเงี้ย คือฟังดูเก๋เท่อะไรที่ตั้งขึ้นมาดูเก๋เท่หมดเลย แต่ย้อนแย้งหมดแต่ในทางปฏิบัติคนละเรื่องอะไร เหมือนองค์กรอิสระทั้ง7นี่ก็ย้อนแย้งชื่อดูดีน่าพึ่งพิง แต่ตามหลักวิชาแล้วเขาไม่มีฮะ เขาไม่มีการตั้งองค์กรอิสระ การตั้งองค์กรอิสระแสดงว่า ผิดปกติแล้ว จึงต้องมาตั้งองค์กรอิสระ เมื่อใดที่ตั้งองค์กรอิสระมันก็ไม่ต่างกับร่างกายมีอนุมูลอิสระนั่นแหละครับไม่มีใครอยากมีอยากได้ เหมือนกันตัวประเทศเหมือนกัน แต่เนื่องจาก คนในประเทศไทยเราไม่รู้หลักวิชาที่ถูก ตั้งไปตามอำเภอใจ ก็ไปกันเรื่อยเปื่อย ก็เหมือนกับประเทศ ยิ่ง ลิงแก้แหยิ่งแก้ปมยิ่งไปเรื่อยนั่นแหละคือประเทศไทยที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ ก็สมแล้วที่เขาเรียกกาลาแลนด์ นะเพราะไม่เอาหลักวิชาที่ถูกมาใช้ไง เพราะประเทศเราไปยึดตัวบุคคล คนไทยยึดตัวบุคคลแล้วก็ถือข้างถือฝ่าย นะครับแล้วก็ถล่มกันด่ากัน นะ <laughs> ด่ากันแล้วก็มาถล่มกัน แล้วก็เริ่มต้นใหม่เปลี่ยนตัวละครใหม่เอาด่ากันอีก นะในช่วงนี้ตู่จะเริ่มแย่ทุกคนก็ไปนึกถึงทักษิณ ใครถือข้างไหนก็ว่าไป หรือข้างที่เคยด่าทักษิณก็เอาทักษิณก็ยังดีกว่าอะไรเงี้ยเป็นซะอย่างนั้น แต่รู้ไหมว่าทั้งสองเราผิดเป็นเผด็จการทั้งคู่แล้วคนไทยไม่รู้ว่า มีเผด็จการอยู่สองรูปแบบ คือเผด็จการทหารกับเผด็จการพรรคการเมืองเอาอย่างนี้เขาคงจะเข้าใจง่าย ถึงแม้จะเป็นพรรคการเมืองจากที่มีเลือกตั้งก็คือเผด็จการ เหตุที่มันเป็นเผด็จการ ก็เพราะรัฐธรรมนูญมันเป็นเผด็จการ มันไม่ใช่ประชาธิปไตยนะครับ และรัฐธรรมนูญไม่มีหน้าที่สร้างประชาธิปไตย เขาไม่มีหน้าที่เลยอยู่ๆไปจับยัดเยียดให้เขา รัฐธรรมนูญต้องสร้างประชาธิปไตยให้ได้นะไปเขียนสั่งเอาไว้ คุณเขียนเอาไว้ก็เหมือนไม่ต่างอะไรคุณเขียนให้คนมีปีกงอกขึ้นมา พอครบ4 ปีมีปีกงอกนะ แล้วมันงอกไหมล่ะ ก็ไม่มีงอก นั่นแหละครับเหมือนกัน <laughs> ประชาธิปไตยเกิดไม่ได้จากการเขียนสั่ง ประชาธิปไตยเกิดจากการลงมือทำ แล้วต้องทำตามหลักวิชาด้วย ก็คือต้องทำข้อ1 2 3 4ตามลำดับ แล้วจึงมาทำข้อที่5ข้อที่5คือนิติรัฐแล้วจึงมาร่างรัฐธรรมนูญ ทำไมเขาจึงร่างรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญเนี่ยเขาทำทีหลัง เขาต้องไป ทดลองการปกครองด้วย กฎระเบียบก่อน หรืออย่างมากก็เป็นธรรมนูญ ไม่ใช่รัฐธรรมนูญ นะ เป็นกฎระเบียบก่อน แล้วเวลาแก้ไขง่ายนะอาทิตย์เดียวก็แก้เปลี่ยนกฎได้แล้ว นะ นี่คือเรื่องที่ผิด ที่คนไทย ไม่รู้ว่าผิดแล้วก็ให้ดำรงอยู่แล้วยังจะสืบต่อไปอีกเนี่ย เรา ทำผิดมามันก็ควรจะต้องทิ้งต้องเลิก นะก็ควรจะเลิกได้แล้วนะครับ เอาละ เมื่อกี้ก็ได้บอกแล้วอาวุธหนักที่จะใช้ที่นี่คือระเบิดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยทิ้ง เพราะเป็นสิ่งจัญไรเป็นสิ่งหลอกลวง มาตั้งนานแล้วไม่รู้ตัวกันนั่นแหละคือสิ่งที่รุนแรงที่ผม ต้องใช้ นะครับ แล้วก็ที่ต้องปราบก็คือก๊กทั้งห้า ก๊กทั้งห้าในยุคสมัยใหม่นี้ มันไม่ใช่เป็นเจ้าเมืองเหมือนอย่างสมัยพระเจ้าตาก อันนี้เป็นเจ้าเมือง ซึ่งเจ้าเมืองนั้นมีอำนาจ มีอิทธิพล ต่อคน เช่นกันพอมันมาในยุคสมัยใหม่เนี่ย มันไม่มีเจ้าเมืองที่มีอำนาจแบบนั้น แต่มันกลายเป็นองค์กรหนึ่ง องค์กรที่มีอำนาจและมีอิทธิพลต่อคนก็ได้แก่1กองทัพไทย 2คณะรัฐบาล 3ข้าราชการผู้รับใช้คณะรัฐบาล 4พรรคการเมืองนะครับ 5ม็อบทั้งหลายนั่นแหละครับ ที่นี่ต้องปราบในที่นี้ไม่ได้ว่าใช้อาวุธฆ่าทำลาย นะครับแต่ปราบอวิชชา ปราบที่ไม่เคารพหลักวิชาที่ถูก จะใช้อวิชชา นะใช้การติดยึดบุคคลหลอกล่อให้คนไทยมาติดบุคคล ชูตัวละครให้ติด นะแล้วก็เดินเกมเล่นแล้วก็เล่นเกมการเมือง แล้วก็เล่นกันไม่รู้จบวนแล้ววนเล่าดังนั้นมันต้อง ใช้คำว่า next คำนี้อ่านว่า next นะฮะแต่กล้องมันถ่ายมาตัวหนังสือกลับ next ก็คือว่าต้อง ทิ้งของเก่าแล้ว next ไปเอาใหม่ และเนี่ยเขาเรียกปฏิวัติการปฏิวัติคือการทิ้งของเก่าแล้วได้สิ่งใหม่ มันจึงเกิดการพัฒนาการปฏิวัติก็ใช้กับประเทศ ประเทศเขาไม่ใช้ปฏิรูปปฏิรูปเขาใช้กับองค์กร เท่านั้นเอง นะครับ ช่วงที่มีโควิดแล้วงานผมจะมาประกาศ ปฏิวัติคนก็ต้องชุมนุมสิ ใช่ตามหลักตามที่ผมวางเอาไว้นะถ้าท่านดูคลิปผมมันจะมีคลิป เก่าปี59งานผม ทำมานานแล้วนะฮะทำมาสมัยยุคเหลืองแดงแต่เวลาพูดอธิบายเนี่ยมันฟังก็ไม่รู้เรื่องหรอกฟังไม่เข้าใจ นะ จนกว่าจะให้เขาเจอโลงศพเองอะตอนนี้คนไทยเจอโลงศพแล้ว คือมีประสบการณ์ได้เจอของจริงได้สรุปแล้ว เห็นบ้านเมืองแล้วเข้าใจแล้ว ตอนนี้เชิญชวนใครไป ก่อม็อบปลุกระดมอะไรไม่มีใครเขาอยากไปแล้ว ไม่ใช่เพราะมันโควิดด้วยโควิดมาทำให้ไม่ไป ถึงไม่มีโควิดคนก็เบื่อแล้วอะเบื่อแล้วฮะ ก็ควรจะเบื่อเพราะว่า มันไม่มีจุดที่จะไปอะมันจะไปไหนมันก็วนเหมือนเดิมเพียงแค่เปลี่ยนตัวละครแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งคนไทยเริ่มจะรู้แล้ว นะ ยิ่งฟังงานผมยิ่งเข้าใจเลย นะฮะ ฟังไอ้สี่สายธารจัญไร กับสี่ขบวนที่เราต้องทิ้งอ่ะ มันมีสองด่าน มันมีสองชุด หนึ่งทิ้ง สี่สายธารจัญไรก่อน สอง ทิ้งสี่ขบวน แต่มีขบวนหนึ่งเป็นขบวนประชาธิปไตย เราไปทางนั้น คือหมายว่าก่อนจะทิ้งอ่ะเข้าทางนี้ก่อน เข้าทางนี้นะครับ แล้วจึง ต่อยอดจากทางนั้นไป มันมีอยู่สี่ขบวนในโลกนี้เราต้องเลือก เอาขบวนใดขบวนหนึ่ง เมื่อเลือกแล้วเนี่ย ที่เราต่อยอดต่อเราพัฒนาต่อยอดต่อ แล้วก็ทิ้ง ก็ข้ามไปแล้วเหมือนนั่งเรือ พอถึงแล้วก็ถีบหัวส่งที่เขาเรียกกันถีบหัวส่งนั่นแหละ ก็มันเป็นเรือแค่ไปพาอาศัยนั่นเอง นะฮะแค่พาอาศัยก็คือเราใช้ระบอบประชาธิปไตยใช้อาศัยระบอบประชาธิปไตย แล้วก็ถีบหัวส่งประชาธิปไตยไม่ใช้ประชาธิปไตยนะครับ ไปเอาระบอบธรรมาธิปไตยมันสูงเหนือกว่า ประเสริฐกว่าดีกว่า เป็นเส้นทางอารยะและอีกอย่าง เป็นเส้นทางประเทศไทยตัวจริงประเทศตัวจริงต้องใช้ธรรมาธิปไตย คุณจะมาใช้ของโลกใบนี้ไม่ได้แล้วหมดยุคต้อง next นี่ไง next ก็คือไปใช้สิ่งใหม่ นั่นเองนะครับจึงจะเรียกปฏิวัติเขาเรียกงานปฏิวัติผมเนี่ย ปฏิวัติไปใช้ระบอบใหม่ มันทำให้เกิดเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยเลย นั่นคืองานของผม ที่มานำเสนอท่านนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นก็แจ้งให้ทราบว่า ช่วงที่มีโควิดเนี่ยมัน ชุมนุม ไม่ได้ตามแผนผมก็ต้องไปชุมนุมไง แต่ว่าไม่ใช่ชุมนุมประท้วง ด่ารัฐบาลล้มรัฐบาลหรือไปต่อสู้กับเจ้าของทหารไม่ใช่อย่างนั้นนะ คือชุมนุมเนี่ยชุมนุมตามรอยพระเจ้าตาก ก็ต้องเคลื่อนขบวนไปชุมนุมที่อู่ต่อเรือพระเจ้าตาก นะครับก็ต้องไปรวบรวมเสียงประชาชนที่จะส่งใบแสดงเจตจำนงมา40 ล้านใบ โดยทุกคนในแต่ละหมู่บ้านก็ส่งไปที่จังหวัดตัวเอง แล้วตัวจังหวัดก็จะส่งตัวแทนที่เป็นเจ้าของเรือเพราะมันจะมีเรือ100 ลำ80 ลำเป็นของจังหวัด อีก20 วันเป็น คนที่มาร่วมหน่วยงานองค์กรไหนก็ได้มาร่วม ก็แบ่งทั้งภายในประเทศ10ต่างประเทศ10มาร่วมสนับสนุนแสดงออกว่าจะใช้ระบบใหม่อย่างเงี้ย ก็เป็น100 ลำ นะทีนี้จังหวัดแต่ละจังหวัดก็ เอาเสียงของแต่ละหมู่บ้าน ซึ่งรวมกันแล้ว เป้าหมายผมต้องการ40 ล้านเสียง นะครับ40 ล้านเสียงอ่ะนำล่องเรือจากจันทร์ไป เข้ากทม แล้ว ผ่านอนุสาวรีย์ไปขึ้นท่าลาท้ายวังอ่ะท่าราวิกฤตวินิจฉัยอ่ะ แล้วก็ ตั้งขบวนอนุสาวรีย์สนาม หลวงแล้วก็เคลื่อนขบวนไปผ่านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วไประเบิดทิ้ง ไประเบิดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยทิ้งนะฮะ แล้วก็ไปพระบรมรูปทรงม้าร5แล้วก็ไปพระบรมรูปร7ที่รัฐสภาเก่า แล้วก็ไปรัฐสภาใหม่ ประกาศเลิกใช้ระบบรัฐสภา ใช้ระบบสี่ฐานอำนาจแทนแล้วก็ ยึดตึกรัฐสภาเป็นที่ทำการของประชาชน นะครับเป็นแบบนี้นะครับ นะ แล้วก็ เนี่ยขบวน พระเจ้าตากกู้ชาติอย่างนี้เรา รวบรวมเสียง ยุคใหม่ต้องรวบรวมเสียงประชาชน สมัยก่อนรวบรวมไพร่พลถือมีดดาบไปไล่พม่าออกไป แต่ครั้งนี้ศัตรูของเราไม่ใช่ตัวคนอ่ะศัตรูของเราคือตัวระบบระบอบที่ประเทศไทยมั่วใช้คำว่ามั่วหยิบมาทุกอย่างในโลกใบนี้มีระบบอะไร ออกมาใส่ในรัฐธรรมนูญหมด เพราะใช้หลักของ ศรีธนญชัย เอาของเยอะของดีของทั่วโลกมารวมกันเนี่ยเราจะต้องได้ดีเลิศประเสริฐยอดเยี่ยมแน่ที่ไหนได้เละ เป็นเนี่ย เป็นตัวอย่างที่เลวก็คือประเทศไทยนี่เองนะครับ เขาไม่ทำมันผิดหลัก มันผิดหลัก เขาต้องมีเอกลักษณ์เฉพาะไม่ใช่เป็นมั่วไปหมดหยิบมาใส่เนี่ยมันก็ไม่เป็นเอกเทศเลยครับ มันกลายเป็น มั่ว <laughs> มันไม่เป็นระบบมันเดินไม่ได้ นะก็คงเข้าใจนะ เอาแล้วเมื่อเข้าใจ งานผมแล้วนี่ในหมู่บ้านแต่ละบ้านก็ต้องตื่นแล้ว งานผมเป็นงานปลุกหมู่บ้านนะปลุกหมู่บ้านนะให้ตื่น ให้แต่ละหมู่บ้านมารวมกัน ให้รวมกันที่ตำบลแล้วขึ้นเวทีตำบล เวทีตำบลคอมมิตเมนต์ นะตำบลก็ออกใบ โดยวัดออก นะครับ แล้วก็ ส่งไปยังจังหวัดจังหวัดก็จะส่งตัวแทน มาล่องเรือ นะครับแล้วก็เข้ากทม เนี่ยคือกระบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสอง นะ แต่ทีนี้กระบวนของผมมันต้อง เคลื่อน เคลื่อนในที่นี้คือเคลื่อนไหวนะครับทำการเคลื่อนไหว เร็ว ฉับพลันก็เหมือนกับเรา เจอโควิดอย่างเงี้ย เราก็เคลื่อนไหวกับฉับพลันนี่หมายว่ามีปฏิกิริยาแสดงออกกัน ใส่หน้ากากก็ใส่ทั้งบ้านทั้งเมือง อยู่บ้านก็อยู่บ้าน สั่งเลิกงานก็เลิกงานอย่างเงี้ยปิดก็ปิดอย่างเงี้ยเป็นการเคลื่อนไหวเร็วปฏิกิริยาเร็ว งานผมก็เหมือนกัน ไอเนี่ยโควิดเนี่ยเราปราบ ทางร่างกายปราบไวรัสทางร่างกาย ครับ ตัวประเทศก็มีไวรัสของประเทศเหมือนกัน คือไวรัสเผด็จการ แล้วประเทศไทยอยู่ใน ระบอบเผด็จการมา88ปี อยู่มานานมาก คราวนี้เราก็ต้อง ปราบไวรัสของชาติก็คือเผด็จการนั่นเองนะ ก็ต้องเคลื่อนไหวเร็วเหมือนกับที่เรา ประกาศ โรคระบาด นะ เราก็ มีปฏิกิริยากันทั้งประเทศอย่างรวดเร็วเพื่อไม่ให้ติดเชื้อโรค ยับยั้งไม่ให้มันเกิดไม่ให้มัน หมดไปอ่ะสูญพันธุ์ไป เหมือนกัน ผมก็ประกาศเหมือนกัน ผมมาประกาศ นะฮะเพราะว่าเป็นนักปฏิวัติมาประกาศเลยครับ มาเป็นผู้นำเลย ทำการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงประเทศ นะครับ ก็ออกประกาศเหมือนกัน นะ ประกาศ กำจัด นะฮะไวรัสเผด็จการนะครับ ก็ขอ ให้ทุกๆบ้าน ทุกๆคนมีปฏิกิริยาเหมือนกับ ที่เรามีปฏิกิริยาป้องกันโควิด นะ19นะครับ แต่คราวนี้ ไวรัสของเราไม่ได้ชื่อโควิด ไวรัสของเรามันคือ เผด็จการหรือเรียกว่าประชาธิปไตยปลอมอ่ะ นะมันบอกว่าเป็นประชาธิปไตยแต่จริงๆมันคือเผด็จการ มันเป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งติดกันง่าย เชื้อเผด็จการติดกันง่ายครับเนี่ยประเทศไทยติดกันงอมแงมติดกันมาทุกคน ก็คือเสพติดอำนาจอะนะ ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยทีนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องกำจัด ไวรัสเผด็จการ ด้วย ทำให้เหมือนกับ ที่เราทำอย่างรวดเร็ว นะก็ขอเชิญทำพร้อมกันทั้งประเทศครับ